นะครับตู้จดหมาย ที่ใส่ขยะนะครับ ตรงนี้เปิดด้านหน้านะครับ นะฮะ ลูกบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเอาขยะทิ้งด้านในนะครับ แบบนี้ นะครับอันนี้โรงรถนะครับ ฝ้าโรงรถนะฮะนี่บรรยากาศในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวพาเดินรอบบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ กว้างประมาณ2เมตร50นะครับ เกือบ2เมตร50ฮะตรงนี้นะครับ พื้นที่ด้านข้างนะครับ นี่พื้นที่ด้านหลังครับกำแพงนะครับกำแพงสูงประมาณเกือบ2เมตรนะครับนะฮะตรงนี้ เนี่ยครับกำแพงนะครับ สูงประมาณเกือบ2เมตรนะครับ เป็นบรรยากาศส่วนตัวนะครับ นะฮะไม่สามารถมองข้ามกันได้ ตรงนี้ปลูกหญ้านะครับ นะฮะปลูกหญ้านะครับอันนี้ครัวนะครับ อันนี้ไดนะครับ ไดตัวนี้นะครับ ไดนะครับ เงียบมากนะครับตัวนี้ นะครับ เงียบมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับนี่คือข้างหลังนะครับ เดินมานะครับ อันนี้คือบ้านหลังที่1นะครับ อันนี้ครับบ้านหลังที่1นะครับ บ้านหลังที่1มีประตูด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะ นี่ครับ นี่บรรยากาศนะครับ บ้านนะครับ รอบบ้านนะครับ ส่วนในตัวบ้านผมลงไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในตัวบ้าน ได้นะครับ นี่ครับ เดินรอบบ้านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่รอบบ้าน นี่ครับ นะฮะบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นหินกาบนะครับ ตรงนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับ นะฮะ นี่ครับ เดินมาแบบนี้นะครับ รอบบ้านนะฮะ นี่ครับ เดินดูตัวบ้านไปเลยครับนี่ฮะเดินเข้ามาปุ๊บนะครับ เดินดูตัวบ้านไปด้วยเลย นี่ครับ ประตูนะครับเนี่ยประตู กระจกบานเลื่อนนะครับ แบบนี้นะฮะมีที่จับแบบนี้ ถอยนะครับ ถอยนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ประตู เปิดเข้ามาปุ๊บไฟ นะครับ ไฟเล่นสีเล่นระดับแบบนี้นะครับ นะฮะ บ้านเรานะครับ อยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับ ราคา คุ้มค่านะครับ เกินแน่นอนนะครับ สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับ ปิดไฟครับ เดินเข้ามาปุ๊บนะครับ นี่ครับ สังเกตประตูนะครับ ประตูเราจะซ่อนไว้นะครับ ท่านเดินเข้ามาท่านจะไม่เห็นประตูนะครับ คือประตูจะไม่มีอันไหนที่ตรงกับประตูทางเข้านะครับ นะฮะเพราะว่าเราเน้นเรื่องฮวงจุ้ยของ บ้านเป็นหลักนะครับ คือเงินไหลเข้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีไหลออกเลี้ยวซ้ายนะครับ ท่านจะเจอห้องน้ำนะครับ เนี่ยห้องน้ำนี่ครับ ห้องน้ำครับเลี้ยวเข้ามาปุ๊บท่านจะเจอห้องน้ำนะครับ เจอห้องน้ำนะครับ กระจกนะครับ สุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์นะครับ กระเบื้องนะครับ ตรงนี้ก็นี่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์นะครับ เนี่ย ปึ๊บนะครับ ออกมานะครับ ตรงนี้ท่านจะเจอห้องครัวนะครับ ห้องครัวขนาด4 เมตรนะครับ กว้างมากนะฮะ ก็มีเคาน์เตอร์ทำครัวนะครับ เปิดประตูครัวออกไปก็จะเจอด้านหลังนะครับ นี่ นะครับเปิดประตูครัวไปนะครับนี่ฮะท่านจะเจอด้านหลังกำแพงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นห้องนอนนะครับเลี้ยวขวานะครับ เข้ามาท่านจะเจอห้องนอนแบบนี้ขนาด4 เมตรนะครับห้องนอนจากพื้นกระเบื้องนะครับพื้นกระเบื้องตรงนี้ถึงฝ้านะครับ สูง3 เมตรนะครับนะฮะสูงมากนะครับดูโปร่งนะครับถ้าท่านเข้ามาแล้วนะฮะโปร่งแน่นอน นะครับ โอเคนะครับเข้ามาตรงนี้นะฮะ พอเราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ท่านจะเจอห้องนอน2ห้องนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องลูกนะครับห้องลูกก็คือกว้างมากนะฮะตรงนี้3 เมตร 50นะครับ อย่างกว้างเลยฝ้าเพดานสูงเท่ากัน3 เมตรนะครับจากกระเบื้องถึงฝ้า3 เมตรนะครับ นะอันนี้คือห้องนอนครับ เนี่ยอันนี้คือห้องนอนพ่อกับแม่นะครับนี่นะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนนี้ขนาดกว้าง4 เมตรนะครับ เนี่ยเปิดเข้ามาปุ๊บท่านก็จะเจอ แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นซิงค์เคาน์เตอร์นะครับ นะครับ นี่ก็ห้องนอนนะครับบรรยากาศนะครับ เนี่ยบรรยากาศภายนอกนะครับห้อง master จะเห็นวิว ชัดเจนนะครับนี่ฮะวิวชัดเจนนะครับ วิวธรรมชาติชัดเจนนะครับ เนี่ยครับนี่คือ ด้านหน้านะครับ นะครับนี่คือบ้านหลังที่1ของเรานะครับ นะฮะท่านใดอยากจะเข้ามาชมโครงการสามารถโทรมาได้เลยนะครับ 0897151429 ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับหลังที่1มีเจ้าของแล้วนะครับนะฮะเหลืออีก7หลังนะครับสามารถเข้ามาดูนะครับมาจับจองกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ